พระองค์บอกว่า บุตรภรรยาข้าทาสกรรมกร ทรัพย์สินเงินทองต่างๆแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลา พวกนี้ ล้วนเป็นสิ่งที่มีความแก่ความเจ็บความตาย ความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา บุคคลพึงแสวงหานิพพานคือความไม่ตาย เราทั้งหลาย ทั้งที่เป็นผู้ที่มีความแก่ ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา ก็ยังมัวแสวงหา สิ่งที่มีความแก่ความเจ็บความตาย มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง สิ่งเหล่านี้จึงเป็นการแสวงหาที่ไม่ประเสริฐณเวลาใด บุคคลนั้น นะได้มาเห็น ตามที่เป็นจริง ซึ่งทุกขสัจความทุกข์ในโลก บุคคลนั้นก็จะแสวงหา นะทางที่จะพ้นทุกข์ คืออริยสัจสี่